คุยข่าวหวย เล่าข่าวรวยสามตัวโดน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมจะรวยครับผม
จอมฝันค่ะ
คำขวัญค่ะ
มาแล้วลุ้นกัน
ลุ้นกันค่ะ
ครับ วันที่หนึ่งกรกฎาคมงวดนี้
กองสลากนนทบุรี
และ ตั้งหลักหกสิบสตางค์จึงทำให้ตัวแทนจำหน่าย
ตอนแรกนึกว่าจะย้ายที่สรุปกลับกลับที่เดิมไปคิดเองคิดเอง
ราคาที่กำหนดในราคา
ตลาดน้ำ
ตลาดน้ำที่เดิมอะ
ตลาดน้ำ
ไม่ใช่ตลาดน้ำ
ไม่ใช่ตลาดนะ
ไม่ใช่ตลาดน้ำ
คุณเรียกซะลืมเลย ลืมชื่อเดิมเลยสนามบินน้ำ
เอ้าคุณจงฝ่ายคุณก็บอกเลย
ไอ้ทอทอทอจะได้ไปจับที่ตลาดน้ำ
โอ้ อาจจะสดนิดนึง
อ่านี่วันนี้เราไลฟ์ด้วยนะ ไลฟ์โดยไม่บอกกล่าวใครเลยก็ไม่รู้จะมีใครมาดูเราบ้าง
ใคร เข้ามาดู ซึ่งคราวที่แล้วเราเราสำนักต่างๆ
หนึ่งแล้วนะ
ที่เราเคยบอกไปแล้วเนาะ
ราชบัญญัติ
มีสำนักสื่อมวลชน
อืม
อะไรเงี้ยเสือตกถังพลังเงินดีอะไรเงี้ยบ้านไผ่เมืองทน
เนี่ย
นะครับอย่างคลิปที่แล้วหวยใบเขียวนะครับ ทะเบียนรถพระเดินชัยหายแม่พึ่งก็ยังมีอยู่
คุณดูสามคนนะ
นะ
ก่อนที่จะไปดูสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ
เรามีส
วันนี้เรามีสปอน
ปอนเซอร์
โอ้ยนี่ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่าสถานที่
เซอร์
สปอนเซอร์อย่างเป็น
นะคะ
เรามีสปอนเซอร์อย่างเป็นทางการค่ะเป็นเกี๊ยวบางทราย
ทางการ ครับ
by กักเกี่ยวก้อยนะคะ
อ่า
อ่าที่ส
กระเกี่ยว
อ่า
ปอนเซอร์อย่างเป็น
ก้อย
เป็น
ทางการเรานะ
ค่ะ
เจ้าเดียว
ครับชู
ยื่นค่ะ
ที่มีน้ำจิ้ม
มาข้างหน้า
ยื่นยื่น
แซ่บค่ะ
นี่ครับ
เจ้าเดียวที่มีน้ำจิ้มแซ่บนะคะ แล้วก็ยังไม่หมดค่ะ
กล่องเท่าไหร่คุณกล่องเท่าไหร่
กล่องละหนึ่งร้อยยี่สิบค่ะ
อ่า
ครับ
อ่าเขามีอันนี้ด้วยค่ะ หมูยอแพนเค้กค่ะ
อันนี้ homemade นะคะหมูยอแพนเค้ก homemade ค่ะ
อ่าหมูยอแพนเค้กอร่อยมากค่ะดิฉันจะบอกว่าอร่อยมาก
อร่อยมาก หมูแป้งล้วนๆ
สามารถ
เอ้ย
สามารถ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ครับ homemade ครับ
homemade ค่ะ
homemade ครับ
หมูบดหมูล้วนๆนะคะ
สาม แพ็คละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
ทอด นำไปทอดก็มีหลายวิธี
อ่า
เราจะมีวิธีการไปให้
ใช่เข้าเวฟก็ได้ดิฉันเข้าเวฟค่ะ แป๊บเดียวได้กินอร่อยมากจริง ๆ ค่ะ
อืม
สมาคมหม้อทอดไร้น้ำมันก็สั่งไป
ครับ
ใช่
ได้นะคะ ใครอยู่ในสมาคมหม้อทอดไร้
อ่ามี
อะไร
น้ำมัน
หมูยอแพนเค้กนะคะกับเกี๊ยวบางสาย
อ่านี่นี่นะครับ หนึ่ง หนึ่งร้อยบาท
อืมหนึ่งร้อยบาท
แพ็คละหนึ่งร้อย
แน่นแน่น สามชิ้นแน่นแน่น
อ่าก็เข้าไปดูในเพจได้เลยค่ะ
นะครับรับรอง
เพจกักเกี่ยวก่อย
กักเกี่ยวก้อยนะคะ
อ่า
มีทั้งหมูยอทั้งเกี๊ยวบางทรายแล้วก็ขนมไทย
มีขนมไทยด้วยอ่า
save ขนมไทยนะคะ
ค่ะ
ในเมื่อเรา save ลอตเตอรี่ไว้เราก็ต้อง save ขนมไทยด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
มันของมันคู่กัน
หนึ่ง
เพราะเลขหน้าสามตัวครั้งที่
เลข
อ่าเลขหน้า
หนึ่ง
สามหกสอง
สามหกสอง
ฟังอีกครั้งค่ะ
สามหกสอง
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกสามหกสอง
สาม
อ่าสาม
สาม
หกสอง
หกสอง
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองศูนย์เก้าห้า
อืมศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
เก้าห้า
ค่ะ
เก้าห้า
ห้า รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งสามศูนย์เจ็ด
อืม
สามศูนย์เจ็ดอ่า
ท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกศูนย์เก้าสี่
จังเลยอ่ะ
ฟังครั้งค่ะ
เก้าสี่
ท้ายสองตัวงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม
สองตัวครับ
เลขที่ออก
อืมพามพามพาม
แปด
แปด
สาม
โอ้โห
แปด
แปดสามอ่ะ
ยมีคนถูกมีคน
อ่า
เธออันแน่
มีคนถูกบอกเลย ใบเขียวค่ะ
ใบเขียวค่
ไฟ
ใบเขี
ะ
เขียว
ยวให้แปดสาม
ใบเขียวเข้า
วงไว้เลยครับ
เต็ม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 
วงไว้เลย
อ่า เต็มเต็มเลยค่ะ
อืม
มีคนถูกแปดสาม
โอ้ ไม่ถูก คุณคุณจอมฝันนะครับ
ไม่อยากจะบอกค่ะ ถูกค่ะ
รอบนี้โดนแล้ว
ไม่เลี้ยงนะคะ ไม่เลี้ยง ไม่เลี้ยง มีครีเอทีฟรายการเราเขาเพิ่งทักเมื่อกี้ก่อนเอง
อัน
ไอ้เลขทะเบียนรถที่เรายังไปว่าเขาเลยว่าอุตริจับคู่กลาง
แปดสาม
เลขทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์คันใหม่ของออฟฟิศเราเนี่ยเลยนะคะ
แล้วก็
อ๋อ
เลขอะไรนะครับ
หกแปดสามสาม
หกแปดสามสาม
ปกติถ้าเราจับคู่เราก็จะหกแปดสามสาม
แล้วก็จับคู่กลาง
อืม
ครีเอทีฟเขาไปจับแปดสามแล้วเขาก็บอกว่าพี่
คุณตะลี
พี่หนูอยากเล่นแปดสาม
โอ้โหตอนนี้อย่ายุ่งคุณจอมขวัญนะ คุณจะรวยเหี่ยวมาก
คุณจะรวย
เย็น
คือจริง ๆ แล้วเนี่ย ก็พูดตรงๆ 83 เป็นเลขทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ออฟฟิศของพวกเรา
ของพวกเรา
อืมของ
ของทีม
ค่ะเพิ่ง
พวกเรา
งานพวกเราเพิ่งถอยมา
ถอยมาใหม่เพิ่งถอยมา
เพิ่งถอยมา
ใหม่
ใหม่
วันนี้เลย
เอาป้ายทะเบียนออกมาโชว์เลยดีกว่าค่ะเดี๋ยวจะหาว่าเราโกหกเพิ่งไปรับมา
ของใคร อ่า
Messenger เพิ่งไปรับมาเมื่อเช้านี้
ใช่เพิ่งไปรับมา
แต่คนชอบตัวเลขนี่
ดิฉันก็เลยไหวตัวทันฟุ๊บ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 
จับคู่หน้าจับคู่หลังจับคู่กลาง
เอ๊ะทำท่าเขียนนี่
Messenger
รู้หมดเลย
ปั๊บดูคุณจอมฝันสนุกอยู่สนุกอยู่คนเดียวอะช่วงหวยออกอ่ะ
หลังจากเครียดมาสองเทป
ดูดูไปเปรียบเทียบกับคลิปที่แล้วด้วยนะฮะ
เครียด
จอมฝัน
ยิ้มค่ะยิ้มยิ้ม
คุณจอมฝันคุณจอมฝัน
ยิ้มให้มันล่าเริง
นะครับ
ยิ้ม ไปเปรียบเทียบกับคลิปที่แล้วด้วย
อย่าอย่าคุณคุณคุณอาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้ลอตเตอรี่คุณน่ะ
อ่ะ นี่นี่นี่นะครับ
นี
ผมถือให้เลยครับนี่
่ นี
อ่า
เห็นไห่มครับ
เห็นไหมคะพอดีมีคนอุตริจับคู่กลางค่ะ
จับกา
ปกติเราจะเล่นแค่สามสามหกแปด
สำหรับคนที่ชอบตัวเลขไงเขาบอกแล้วมันเป็นไปได
ใช่
creativity
้
เลขแกถูกบ้างไหมนะคะเลขเนี้ย
สามสี่เจ็ด สองห้าแปดสามสี่เจ็ดสอง
เฮ้ย
อืม
ห้าแปดไง
ห้าแปด ฟังอีกครั้งค่ะ
ห้าแปดมันมีเมื่อวานนี้พูดนี่ไง
อ้าว
ที่หนึ่ง
มากับทีเดย์
วันที่หนึ่งกรกฎาคมพุทธศักราช
ห้าแปด ห้าแปดนี่ออกทุกเจ้า
มากับทีเดย์
อืม
นะคะไทยรัฐบางกอก
โอ้โห
เลขที่ออก
ทูเดย์
สองคน
สามสี่เจ็ด
สองเก้า
สองห้า
ห้าแปด
เดย์เลยดิ
สองห้า
เจ็ด
เลข
แปดเอ๊
ห้า
อันครับเลขอัน
เลขอันแน่ ในที่สุดเลขอันแน่ก็ออกนะคะ เลขอันแน่ออก
ห้า
นี่มีเรี่ยวแรง
อ่า
หลังจากประกาศผลสลากกินแบ่งแล้วมีเรี่ยวแรงไหม
หวย
มีเรี่ยวมีแรง
คะ
ไม่มีเลยครับ
ห่อเหี่ยวมาก
คุณ คุณจอมฝันมีเรื่องอะไรอยู่คนเดียว
นี่ดิฉันสามารถใช้ช้อนสามารถทุบได้เลยนะคะ ทุบดังด้วย
นะครับยินดียินดีด้วย
ยินดีด้วยค่ะ
นะครับรายการสามตัวโดนนะครับ มีโดนหนึ่งท่านคือคุณจอมฝันนะครับสำหรับงวดนี้เห็นไหมครับบอกว่าให้ติดตามรายการเรา
หนึ่งท่านอืม
อ่
ใช่
นะครับ
า
ค่ะ
ออกอะไรกันบ้างครับ
ก็
คุณปางหวาน
เดี๋ยวเรามาสรุปนะคะ เลขหน้าสามตัวนะคะ ก็มีสามหกสองนะคะ แล้วก็ศูนย์เก้าห้าค่ะ
อ่าครับแล้วก็ตามด้วยเลขท้ายสามตัว
อืม อืม
นะครับ สามศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์เก้าสี่อ่า
อืม
อืม
ครับ
ส่วนเลขท้ายสองตัวค่ะ
แปดสามค่ะ ขอประกาศเองนะคะแปดสามเย้
คุณจอมฝันโด
แปดสา
น อันนี้คุณจอมฝัน
ม
แปดสาม
โดน
ค่ะ
อืม
นะครับ แล้วรางวัลใหญ่สุดรางวัลที่หนึ่งนะครับสามสี่เจ็ดสอง
สองห้าแปด
สองห้าแป
มีใครโดนบ้างเลย
ดเอ
มีใครโดนบ้างนะครับ
สองห้าแปดนะคะ ขอพอดีดิฉันนะครั้งที่ผ่านมาคลิปของงวดเนี้ย
อืม
เราไม่ได้เอาของอาจารย์ศักดิ์สิริจากหนังสือลาบมหาลอยมาให้ดู
อ่า ครับ
อืม
เพราะเห็นว่างวดที่แล้วไม่โดน
อืม ครับ
จริง ๆ ถึงบอกว่าเราไม่ควรทิ้งเพราะว่าดูตามภาพได้เลยค่ะ
อืม ต้องตามท่านต้องตามท่าน
อาจารย์ศักดิ์สิริแกให้ชนเด่นมาเต็มๆรางวัลที่หนึ่ง
ไม่ต้องกลับ
สองห้าแปดไม่ต้องกลับเลย
อืมไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับ
ค่ะไม่ต้องกลับเลย
ไม่ต้องกลับ
อืม
นะครับ อันนี้อันนี้เป็นสำนักที่น่าติดตาม
ใช่ อันนี้คืออาจารย์ศักดิ์สิริที่น่าติดตาม
ใช่
เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะเอามาคุยกันอีกทีหนึ่งนะคะ
อืม ค่ะ
ครับ
ส่วนสำนักพิมพ์ที่เข้าที่โดนก็คือไทยรัฐกลับมาแล้วนะคะ
อืม ไทยรัฐ
8558 คู่ของ
อืม
เข้าเต็มเหมือนกัน
ไทยรัฐแล้วก็บางกอกทูเดย์ 85 นะคะ
ครับ
58
ค่ะ
อืมเข้าทั้งสองสำนักพิมพ์
อืม เข้าทั้งสองสำนักพิมพ์
ใช่
เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่ารักใครชอบใครต้องตาม อย่าไปทิ้งไม่ใช่ว่าผิดใจกันนิดหน่อยแล้ว
ตามไป อย่าไปทิ้ง
ใช่
ไม่ได้ไม่ได้
เลิกเลย
เลิกไม่ได้
ยังตามเขาอยู่
แยกทาง
ใช่ต้อง
ยังตามเขาอยู่
คอนเวิร์สเลยไม่
ตาม
ต้องตามเขาไปครับ
ได้นะคะ
ต้องตามเขาไป
ใช่ค่ะ
อืม มันเป็นความเชื่อค่ะต้องเชื่อ
นะครับ อืม
ค่ะ
ใจ
นะครับ
นี่มันเราพูดถึงเรื่องตัวเลขหรือผู้ชาย
ตัวเลขค่ะ
เอาตัวเลขนะ
นะครับ
อ่า แล้ว
คะ
ไทยรัฐบางกอกทูเดย์
ก็ที่ที่ให้ตรงๆเลยค่ะ
ใบเขียว
อ่
อืม
ใบเขียวอีกเจ้าหนึ่งครั้งที่แล้วไม่เข้า
าใบเขียว
แต่ครั้งนี้โดนค่ะ
อืม ใช่
ครับ
ตัวเต็มเต็มๆไม่ต้องกลับเลยนะคะแปดสามเลขท้ายสองตัว
แปดสาม
แปดสามของใบเขียว
อืม
แต่อย่าลืมหวยออกสถิติวัน
อืม
อืม
พุธนะก็ยัง
อืม
อืม
เป็นแปดห้า
อ่า
อืม
ห้าแปด
ก็ ข้างบนออกห้าแปดก็
แปดห้าห้าแปด
อืม
กลับเอาตามคนชอบตัวเลข
อ่า
อ่า
ค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็มีน้องเพชรก้าค่ะที่บังบอกไปเมื่อวาน
เออ
อืมครับ
ใช่ใช่
เออก็คือจับลูกปิงปองมาสองเลขเลยค่ะห้าแปด
แปดห้า
แปดห้าเป๊ะๆเลยค่ะ
ให้อย่างนี้เลยให้แค่นี้เลยห้าแปด
ใช่ใช่
ใช่ใช่
แปดห้าเพชรกล้า
เห็นบอกไหมคะ อย่างน้องเพชรก้าเขาก็เลขเขาไม่โดนมาสองสามครั้งสองครั้ง
ใช่ค่ะ
อืม
สุดท้ายมันก็ต้อง
มา
แต่เราไม่เคยทิ้งกันเลยนะคะ
โดน อ่า
เราต้องตาม
รายการเราไม่เคยทิ้งเลยอ่า
ใช่
ก็บอกตลอด
ก็อย่างที่บอกว่าเรื่องการพนันเรื่องหวยไม่ทำให้ใครรวยแล้วค่ะ
ครับ
ใช่
นอกจากที่ถูกคนที่ถูก
ตามไป
เจ็บใจไหมคะ
งวด
ดูคุณอารมณ์ดีนะคะวันนี้
งวด งวดงวด
คุณฟังดิฉันอยู่หรือเปล่า
ดู ดู
งวดเลขห้า
ดูคุณอารมณ์
คุณ
ไม่ออก
ดี
จะเข้าคุณจะเข้าข่าวอื่นอย่างเดียวเลยคุณฟังหน่อย
ล่าง คุณ คุณ คุณจอมฝัน เลขห้าไม่เข้าล่างนะ คุณจอมฝันนะ
อ่าแต่เลขห้าเนี่ยนะคะ
ยังไม่มานะ
เลขท้ายสองตัวเนี่ย
ยังไม่มานะครับ
ถ้านับงวดนี้ด้วยเนี่ยกลายเป็นสิบสี่ครั้งแล้วนะคะ
สิบสี่งวด
อืม
สิบสี่ครั้งแล้วที่เลขห้าจากสองตัวท้ายไม่เข้า
อืม อืม ครับ
คุณนี่เลี่ยงไม่ฟังเลยไม่
ไม่ฟังเลยครับ มาแจกรางวัลอะไรกันบ้างดีกว่านะครับคุณก็
อ่า
เอาแจกรางวัลเลยเหรอคะ
อ่า วันนี้
เออ
วันนี้แจกลอตเตอรี่อีกป่ะคะ
วันนี้ไม่แตกแล้วค่ะ วันนี้เราจะแจกนี่ค่ะ น้ำพริกกากหมูจากบ้านอร่อยซอยหนึ่งนะคะอ่า
อ่า บ้านอร่อยซอยหนึ่งนี
บ้านอร่อยซอยหนึ่งนะคะ สปอนเซอร์แจกกี่กี่ร้อยห่อคะเนี่ย
่
สองห่อค่ะ
สองห่อ
ห่อสอง
สอง
สอง
ห่อ
ห่อค่ะ
ห่อห่อ
ใจปั้มค่ะ แจกสองห่อใจปั้ม
อ่าสองห่อ
ห่อใหญ่มากเลยครับ
มาก
ดูในเพจเขาได้นะ
อ่า
ดูในเพจได้ค่ะก็
กินกินเป็นขนมเลย
รอบนี้ดิฉันแจกง่ายๆเลยค่ะก็คือ
ครับ ครับเอาง่ายๆเลยนะ
ชูลอตเตอรี่
ครับ
ค่ะ ที่ไม่ถูกอะค่ะ ชูลอตเตอรี่ขอยืมหน่อยได้ไหมคะ
อ่าได้ค่ะ
อ่าแค่ถ่าย
อ่า
แหม
รูปคู่กับลอตเตอรี่ค่ะ แค่นี้เลยค่ะ แล้วก็ส่งมาให้เราค่ะ ใต้ใต้เกมนะคะ เดี๋ยวเราจะโพสต์
ขอขอขอขยายความนะคะคำว่าชูลอตเตอรี่ไม่
ให้อีกทีหนึ่ง
ที่ไม่ถูก
ถูกเนี่ย เราหมายเรารู้อยู่แล้วว่าทุกคนซื้อลอตเตอรี่
ใช่
ครับ
คนที่ถูกคนที่ถูกจะมีน้อยกว่าคนไม่ถูก
ใช
อืม
นะเพ่ราะฉะนั้นคนที่ไม่ถูกเราก็เลยให้กำลังใจกับ
นะครับ
ใช
คนที่พ่ลาดครั้งนี้
ค่ะ
สนับสนุนนะครับ
ไม่ต้องอายค่ะ ซื้อเลขอะไรไม่ต้องอาย
สนับสนุน
ชู
ถ่ายรูปคู่กันมาเลยแล้วก็ส่ง
สนับสนุน นี่นะครับที่ไม่ถูก
ใช่
มา
อืม
ค่ะส่งมาแล้วก็เดี๋ยวเราจะ
ใต้โพสต์
ครับ
ใช่ค่ะ ใต้โพสต์เดี๋ยวเราจะ random
อย่าครับ
อืม
อ่า จับรางวัลอีกทีหนึ่งนะคะ
อืม
ค่ะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้เนาะ
ครับ ครับ
เราก็ต้องขอบคุณหลายอย่างแหล่ง
อืมใช่ค่ะ
หลายอย่างสปอนเซอร์ใหม่
ข่าวขออีกครั้ง
สปอนเซอร์หลักเรามีเยอะขึ้น
สปอนเซอร์ใช่ค่ะ สปอนเซอร์วันนี้ก็จะมีเอ่อ
นะครับ
บ้านอร่อย
อย่างเดิมนะคะ ก็คือบ้านอร่อยซอยหนึ่งนะคะ แล้วก็มีเป็นเกี๊ยวบางทรายค่ะ by กักเกี่ยวก้อยนะคะ
นี่ นะครับ
อันนี้ของเขาคือเด็ดตรงที่เป็นน้ำจิ้ม
อ่า
มีน้ำจิ้มแซ่บให้นะคะอ่าร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นค่ะ
อืม
เนื้อแน่นมาก
เด็ดกว่านั้นค่ะ
แล้วก็นี่
เด็ดกว่านั้นคือ
หมูยอ
ครับ
หมูยอแพนเค้กค่ะ
นี่
หมูล้วนๆแป้งน้อยมาก
แน่นแน่นเนื้อแน่นแน่นชิ้นเบอร์เริ่มเบอร์เริ่ม
ใช่ค่ะอิ่มจุกเลยค่ะ
แพ็คละ
นะครับ
หนึ่งร้อยบาทเท่านั้น
หนึ่งร้อยบาทได้สามชิ้นเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่า
ครับ
ที่จะจบนะคะ ก็
เดี๋ยวขอขอบคุณแหล่งที่มาอีกครั้งหนึ่งนะคะเอ่อเพื่อที่เราจะได้ไม่โดนเรื่องลิขสิทธิ์
อืม ค่ะ
ใช่ครับ เพราะ
เพื่อความปลอดภัยของ 3 ตัวโดนนะคะ ขอบคุณเลขแหล่งที่มาจากไทยรัฐเดลินิวบางกอกทูเดย์ใบเขียวนะคะ
ก็ทูเดย์ นะครับ
ใบเขียวแล้วก็อ่า
เสือตกถังพลังเงินดี
อ่า
นะครับ แล้วก็
บ้านไผ่เมืองพล
นะครับดรเชา
ดรชาวแห่งหนังสือลาบมหาลอย
นะครับ
อาจารย์ศักดิ์สิริจากหนังสือลาบมหาลอย อุดหนุนหนังสือเล่มนี้นะคะ
นะครับ
มีตัวเลขเด็ด ๆ สำนักดัง ๆ
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็แอปพลิเคชันนะครับหวยเด็ดเลขดังอะไรอย่าง
แล้ว
อืม
นี้นะครับ ก็ยังเป็นที่มีข้อมูลสำหรับให้พวกเรา
อ่า
ค่ะ
นะครับ
ในส่วนของคุณมะปาง
สำหรับวันนี้ที่เราเอ่อถ้าเกิดว่าได้ดูเนี่ยก็คือเราไลฟ์ไป
อืม
วันนี้ไลฟ์ค่ะ
ครับ
ก็คือปังก็บอกอันดับคนดวงดีนะคะ จากอดวงค่ะ
อืม
จาก Facebook ใช่ค่ะ
เพจเหรอคะ
เพจ Facebook อดวงนะคะ
อืม
แล้วก็
แล้วก็ยังมีข้อมูลเก่าๆ
ดีใจ
แล้วก็มีเอามาจากสนุกนะคะ
สนุก .com ค่ะอมรินทีวีค่ะอ่า
อมรินทีว
ต้องขอขอี บคุณนะครับ ส่วนที่ไม่ได้กล่าวก็ต้องตกหล่นไปก็เราก็ต้องกล่าวขอบคุณ
ใช่ค่ะ แล้วก็ดีขอแสดงความดีใจกับคุณเฟี้ยวฟ้าวและคุณมนต์สิทธิ์
อ่
เฟี้ยว
ด้วยนะคะ
า
ฟ้าว
โปรดิวเซอร์ส่งข่าวว่าถูกทั้งคู่
มาว่าคุณเฟี้ยวฟ้าวถูก
ใช่
เลย
ถูกอีกแล้ว
ค่ะถูกอีกแล้วค่ะ
ถูกอีกแล้วแปดสามป่ะคะ
นะครับ
ใช่ค่ะแปดสามอืม
อืมดีใจด้วยค่ะ
แล้วพวกเรา
ก็
ก็ลากันเจอกันอีก
ลากันเท่านี้
อ่า
ที
ยังเราจะเจอกันบ่อยๆ
ใช่โอ้
ใช่ค่ะ
ตลอด
ใช่ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์
นะครับ
กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะให้
ครับ
อืม
ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งติดตามด้วยค่ะ
ติดต ติดตามช่อง YouTube Channel ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ของ 3 ตัวโดนนะคะช่วย
ได้ งั้น
อ่า
กันกด Subscribe
วันนี้ ครับพรุ่งนี้เราลาก่อน
ค่ะ
ค่ะ
สาม
ตัว
โดน
โด น